ไม่จดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินแบบไหนถือเป็นกรรมสิทธิ์รวม ในทางกฎหมาย กรรมสิทธิ์รวมจะเป็นเรื่องของการเป็นเจ้าของร่วมในทรัพย์สินเดียวกันของบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไป ถ้าไม่ได้มีการตกลงกันว่าฝ่ายใดจะถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นคนละกี่ส่วน อาจถือได้ว่าแต่ละฝ่ายเป็นเจ้าของในสัดส่วนเท่าๆกัน กรรมสิทธิ์รวมนี้ใช้กับทรัพย์สินของคู่รักที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสด้วย แต่กฎหมายไม่ได้กำหนดการจัดการไว้ชัดเจนเหมือนคู่รักที่จดทะเบียนสมรส ศาลฎีกาจึงได้มีแนวคำพิพากษาวางไว้ว่า ทรัพย์สินที่เกิดจากการทำมาหาได้ร่วมกันจะถือเป็นกรรมสิทธิ์รวมของคู่รัก มีผลให้คู่รักต่างมีสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นคนละกึ่งหนึ่ง เช่น ฝ่ายชายและหญิงอยู่ร่วมกันอย่างสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ทั้งคู่ทำธุรกิจร่วมกัน ทรัพย์สินที่เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ด้วยกันจึงถือว่าเป็นของทั้งคู่ ต้องแบ่งให้แต่ละฝ่ายคนละกึ่งหนึ่ง ต่อมาทั้งคู่ได้นำเงินมาซื้อที่ดินหนึ่งแปลง โดยใส่ชื่อฝ่ายชายเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในโฉนด แม้ว่าที่ดินแปลงดังกล่าวจะมีแค่ชื่อฝ่ายชาย แต่ที่ดินนั้นถือได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่เกิดจากการทำมาหาได้ร่วมกัน ทั้งคู่จึงต่างมีกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดินแปลงนั้นคนละกึ่งหนึ่ง แต่ก็จะมีทรัพย์สินบางอย่างที่ไม่ถือว่าเป็นกรรมสิทธิ์รวม เช่น ทรัพย์สินที่ได้มาจากมรดก ทรัพย์สินที่มีคนให้โดยเสน่หา ทรัพย์สินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงฝ่ายเดียว เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลจาก SCB Wealth เพื่อนๆสามารถดูตัวอย่างและรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์รวมได้ที่เว็บไซต์ SCB นะคะ